สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ได้มาจากวิดีโอ YouTube ชื่อ Your Inner Guide
อ๋อ ค่ะ วิดีโอที่พูดเรื่องพลังงานใช่ไหมคะ ที่ว่าทุกอย่างรอบตัวเราแม้กระทั่งความคิดความรู้สึกก็คือพลังงาน
ใช่เลยครับ หลักๆ คือเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหว หรือเอ่อเรียกว่าสั่นสะเทือนในความถี่ที่ต่างกันไป
อืม ซึ่งแนวคิดแบบนี้จริง ๆ ก็มีรากฐานมาจากหลายที่นะคะ ทั้งปรัชญากรีกโบราณ ปรัชญาตะวันออก หรือถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์หน่อยก็เออฟิสิกส์ควอนตัมก็พูดเรื่องทำนองนี้เหมือนกัน
ครับ น่าสนใจมาก วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจกันให้ลึกขึ้น ว่าธรรมชาติของพลังงานที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วความคิดอารมณ์เราล่ะ มันเชื่อมโยงกับการสั่นสะเทือนนี้ยังไง
แล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างที่เขาแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ว่ามีแนวทางปฏิบัติอะไรบ้าง ที่เราพอจะเอามาปรับใช้ได้
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากไอเดียที่ว่าทุกอย่างสั่นสะเทือนก่อนนะคะ คือความคิดนี้มันก็มีมานานแล้ว อย่างอริสโตเติลก็พูดเรื่องพลังงานของจิตใจ หรือทางตะวันออก พระพุทธเจ้าก็ชี้ว่าสภาวะในใจเรานี่แหละ มันส่งผลออกมาทางกาย
ครับ ซึ่งมันก็ไปคล้ายๆ กับมุมมองทางฟิสิกส์ควอนตัมเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าร่างกายเราจริง ๆ แล้วเอ่อลึกลงไปคือกลุ่มก้อนพลังงานที่สั่นๆ อยู่ตลอด
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเราเป็นการสั่นสะเทือนมากกว่าจะเป็นก้อนวัตถุนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทางพลังงานกับสิ่งรอบตัวอยู่เรื่อยๆ
อืม แล้วประเด็นเรื่องความคิดกับอารมณ์ล่ะครับ ที่ว่ามันก็เป็นพลังงานเหมือนกัน อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ในวิดีโอก็เน้นเลยว่าความคิดอารมณ์เราเนี่ยมันมีความถี่เฉพาะตัวของมันเองจริง ๆ นักคิดหลายคนก็เคยพูดคล้ายๆกัน อย่างคานท์ที่บอกว่าจิตเรานี่แหละ สร้างกรอบการรับรู้
อ๋อ หรืออย่างเล่าจือที่เตือนให้ระวังความคิด เพราะมันจะนำไปสู่การกระทำหรือซาร์ตที่บอกว่าเราเลือกความคิดได้อิสระเลย
ใช่ใช่ค่ะ คือมันเป็นการบอกว่าเรามีส่วนในการกำหนดประสบการณ์ของตัวเองผ่านความคิดเนี่ยแหละค่ะ
แล้วที่เขาอธิบายว่าสิ่งที่คล้ายกันดึงดูดกันล่ะครับ มันเกี่ยวกับความคิดอารมณ์ที่เป็นพลังงานนี้ยังไงครับ หมายถึงว่าถ้าเราสั่นสะเทือนแบบไหน ก็จะดึงดูดเรื่องแบบนั้นเข้ามาหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาอธิบายเหมือนการจูนคลื่นวิทยุเลย พอเราจูนความคิดความรู้สึกไปที่ความถี่แบบไหน เราก็จะเริ่มรับประสบการณ์ที่มันสอดคล้องกับความถี่นั้นเข้ามา
อ๋อ เข้าใจละ
ใช่ค่ะ เขาถึงบอกว่าแม้แต่คำพูดที่เราใช้ก็มีพลังงานนะคำว่ารักหรือสงบสุขเนี่ย ความถี่มันจะสูงกว่าคำว่าเกลียดหรือกังวล
เออจริงด้วย เหมือนเวลาเราฟังเพลงสนุกสนุกก็รู้สึกคึกคัก แต่พอฟังเพลงเศร้าก็รู้สึกหม่นหม่นไปด้วย แบบนี้คืออารมณ์มันส่งผลต่อการสั่นสะเทือนของเราได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย อารมณ์บวกก็เหมือนการสั่นที่ความถี่สูงทำให้เรารู้สึกดี เปิดรับสิ่งดีๆ ส่วนอารมณ์ลบก็ความถี่ต่ำ ซึ่งอาจจะต้องเรียนรู้วิธีจัดการมัน เพื่อให้ใจเราสงบขึ้น
อืม ก็ไปคล้ายๆกับพวกปรัชญาสโตอิก หรืออธิภาวนานิยม ที่เน้นการจัดการภายในตัวเองเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เชื่อมโยงกันได้เลย ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการพวกนี้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงต่อทำไมการยกระดับการสั่นสะเทือนมันถึงสำคัญล่ะคะ
นั่นสิครับ ในวิดีโอเขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาอ้างว่าการยกระดับการสั่นสะเทือนเนี่ยมันเหมือนเป็นกุญแจเลยค่ะ ที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ชีวิตเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ซึ่งเขาก็อ้างอิงแนวคิดของแซงแชร์แกแมงด้วย
อ๋อ ครับครับ แล้ววิธีปฏิบัติล่ะครับ มีอะไรแนะนำบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะ แต่พอจะจัดเป็นกลุ่มๆได้ กลุ่มแรกก็คือการดูแลร่างกายพื้นฐานเลยค่ะ ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ พักผ่อนให้พอ อันนี้ก็เหมือนแนวคิดเรื่องพลังชีวิต ปราณ หรือชี่นั่นแหละค่ะ
ครับครับ พื้นฐานสำคัญ
กลุ่มที่ สอง ก็เป็นเครื่องมือทางจิต เช่น การทำสมาธิ อันนี้ก็ช่วยลดเครียด เชื่อมต่อกับข้างในตัวเอง หรือการใช้เอ่อ affirmations คำยืนยันตนเอง กับการสร้างภาพในใจหรือ visualization ที่เขาเชื่อว่าช่วยปรับโปรแกรมจิตใต้สำนึกเราได้
แล้วพวกการบำบัดด้วยพลังงานหรือการออกไปอยู่กับธรรมชาติล่ะครับ มีพูดถึงไหม
มีค่ะ มีค่ะ นั่นก็เป็นอีกกลุ่มอย่างเรกิ การฝังเข็มก็อยู่บนหลักการปรับสมดุลพลังงานในตัวเรา การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ การฝึกขอบคุณสิ่งต่างๆ หรือ gratitude การใช้ชีวิตอย่างมีสติ หรือแม้แต่การเลือกคบคน อยู่ในที่ที่พลังงานดีๆ ก็ช่วยได้หมดเลยค่ะ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำมานะคะ
โห ฟังดูมีหลายวิธีเลยนะครับ สรุปแล้วเนี่ยแก่นหลักๆ ที่ได้จากแหล่งข้อมูลนี้ก็คือ เราทุกคนเป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา สภาวะข้างในเราเนี่ยทั้งความคิดอารมณ์ มันมีผลกับความถี่การสั่นนั้นมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องมือมีแนวทางปฏิบัติเยอะแยะเลย ที่เขาเสนอว่าเอามาใช้เพื่อยกระดับพลังงานภายในของเราได้ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะส่งผลต่อประสบการณ์ชีวิตที่เราเจอจริง
ๆ ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจนะครับ ชวนให้เราคิดต่อ
ๆ ค่ะคำถามอะไรเหรอคะ
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสภาวะภายในของเราเนี่ยทั้งความคิดอารมณ์ การสั่นสะเทือน มันมีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราเจอภายนอกจริง ๆ อย่างที่แหล่งข้อมูลนี้เขาบอกมา การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่อย่างเดียวที่เราเริ่มทำจากข้างในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความรู้สึกก็ตาม มันจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ความเป็นจริงที่เรารับรู้อยู่ข้างนอกได้มากน้อยแค่ไหนกันนะ
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ